สวัสดีครับ พี่กัปตันเอง วันนี้นะครับพี่กัปตันก็จะมาแนะนำคอร์สเคมีม ห้า เทอมหนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนน้องๆนะครับจะได้รับหนังสือเคมีม ห้า เทอมหนึ่งตามนี้เลยนะครับ คอร์สเคมีม ห้า เทอมหนึ่งของพี่กัปตันนะครับจะมีเนื้อหาทั้งหมด สาม เรื่องด้วยกันครับคือแก๊สและสมบัติของแก๊สอัตราการเกิดปฏิกิริยา และก็สมดุลเคมีครับโดยเนื้อหาทั้งหมดนะครับพี่กัปตันอิงมาจากหนังสือเคมีเล่ม สาม เลยนะครับหนังสือตามหลักสูตรสสวทครบทุกประการแน่นอนครับโดยเนื้อหาเคมีม ห้า เทอมหนึ่งนะครับจะมีทั้งทฤษฎีและคำนวณผสมกันไปนะครับเป็นลักษณะของการประยุกต์น้องจะต้องใช้พื้นฐานความรู้เคมีของม สี่ เทอมหนึ่งแล้วก็ม สี่ เทอมสองซึ่งบางคนนะครับไม่ได้เรียนเคมีม สี่ เทอมหนึ่งกับม สี่ เทอมสองกับพี่กัปตันมาอาจจะมีปัญหาเรื่องของพื้นฐานทฤษฎีกับพื้นฐานคำนวณได้ซึ่งถ้าให้น้องไปเรียนย้อนพี่กัปตันคิดว่าก็อาจจะใช้เวลานานเกินไปดังนั้นพี่กัปตันก็เลยทำคอร์สตัวนี้ขึ้นมาครับเป็นคอร์สปูพื้นฐานทฤษฎีเคมีกับปูพื้นฐานคำนวณเคมีครับโดยปูพื้นฐานทฤษฎีเคมีจะคัดส่วนที่สำคัญของเคมีม สี่ เทอมหนึ่งที่ใช้เรียนต่อยอดมาไว้ในเล่มนี้แล้วนะครับส่วนพื้นฐานคำนวณนะครับของเคมีม สี่ เทอมสองพี่กัปตันก็ได้คัดเนื้อหาสำคัญนะครับที่ใช้สำหรับในการต่อยอดมาไว้ในปูพื้นฐานคำนวณเคมีแล้วครับพี่กัปตันแนะนำนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเรียนกับพี่กัปตันมาก่อนแนะนำว่าให้ไปลงคอร์สปูพื้นฐานทฤษฎีกับปูพื้นฐานคำนวณก่อนเพื่อให้การเรียนของม ห้า เทอมหนึ่งเนี่ยไม่สะดุดนะครับแต่ถ้าใครเคยเรียนม สี่ เทอมหนึ่งกับม สี่ เทอมสองกับพี่กัปตันมาแล้วไม่ต้องลงเรียนของสองคอร์สนี้ก็ได้ครับสามารถเรียนต่อเนื่องได้เลย เรามาพูดถึงระบบการเรียนกันดีกว่าครับระบบการเรียนของเรานะครับจะแบ่งออกเป็นสองระบบหลักๆก่อนนะครับคือเป็นระบบรอบสดกับระบบรอบเทปครับ โดยระบบรอบสดนะครับจะเป็นการเรียนแบบเห็นหน้าเป็นรูปแบบของการเรียนบนซูมนั่นเองครับระบบรอบสดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นรอบสดที่จำกัดจำนวนคนและรอบในการเปิดนะครับหนึ่งปีจะเปิดเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นต่อหนึ่งคอร์สเพราะฉะนั้นน้องต้องรอติดตามข่าวสารไม่ว่าจะเป็นหน้า ไอ จี หรือหน้าเพจ เคมีเค หรือบนเว็บไซต์นั่นเองครับอันนี้ตอบไม่ได้นะว่าจะเปิดช่วงไหน ต่อมาครับเป็นระบบรอบเทปรอบเทปของพี่กัปตันนะครับจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองระบบด้วยกันก็คือระบบ Active System กับระบบ Flexible System สองระบบนี้นะครับน้องจะได้จำนวนชั่วโมงเรียนเป็นสองเท่าของชั่วโมงเรียนจริงครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง Active System กับ Flexible System คืออายุของคอร์สนั่นเองครับโดยระบบ Active System นะครับจะมีอายุของคอร์สที่สั้นกว่าส่วนระบบ Flexible System นะครับจะมีอายุของคอร์สที่ยาวนานกว่านั่นเองครับซึ่งสองระบบนี้นะครับเป็นระบบที่ให้น้องเลือกด้วยตัวของตัวน้องเองเลยครับว่าน้องเป็นคนลักษณะแบบไหนหรือเป็นคนชอบแบบไหนกันแน่ถ้าตัวน้องเองรู้สึกว่าเป็นคนชอบดองคอร์สและรู้สึกอยากเลิกนิสัยของการดองคอร์สพี่กัปตันก็จะแนะนำให้เรียนระบบ Active System ครับแต่ถ้าสมมติน้องรู้สึกว่าน้องเป็นคนที่ใช้ระยะเวลาเรียนค่อนข้างนานต้องการอายุคอร์สค่อนข้างนานแต่เป็นคนจัดสรรเวลาของตัวเองได้ดังนั้นก็จะแนะนำเป็นระบบ Flexible System มากกว่าครับซึ่งน้องสามารถเลือกระบบได้ตัวของน้องเองเลยนะครับว่าน้องเป็นคนชอบแบบไหน ถ้าน้องฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ หากน้องมีคำถามตรงไหนสงสัยเพิ่มเติม สามารถคลิกสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่แอดมินของพี่กัปตันนะฮะจะคอยดูแลและ support service ตอบคำถามน้องๆ ได้อย่างครบถ้วนแน่นอนครับ ถ้าพร้อมลงเรียนกันแล้ว ก็อย่าลืมไปเจอกันในคอร์สนะครับสำหรับวันนี้เคมีจะไม่ยากครับน้องๆเปิดใจนะครับ